คำนำ บิวิทัศน์อัตตชีวประวัติท่านพระครูวิสุทธิธรรมสุนทรหรือหลวงปู่บุญเกิดยุตตธรรมโม อดีตเจ้าคณะตำบลบ้านจีดอำเภอกู่แก้วจังหวัดอุดรธานี ข้าพเจ้านามเกรียงไกรได้จัดทำในครั้งนี้ เนื่องจากพระคุณท่านหลวงพ่ออุทัยธรรมวโร เจ้าอาวาสวัดภูยะอูอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีท่านได้เคารพศรัทธาในพระคุณท่านหลวงปู่บุญเกิดเป็นอย่างยิ่งและได้ใกล้ชิดไปมาหาสู่ตลอดเวลา เมื่อหลวงปู่บุญเกิดท่านได้ละสังขารจากไป หลวงพ่ออุทัยธรรมวโรจึงได้เมตตาชวนให้ข้าพเจ้าไปกราบสรีระของหลวงปู่บุญเกิดณสถานที่ตั้งบำเพ็ญกุศลที่ศาลาวัดป่าศรีคุณาราม พร้อมทั้งท่านยังมีความประสงค์ อยากจะให้รวบรวมประวัติของหลวงปู่บุญเกิดยุตตธมโม และรวบรวมรายละเอียดพระบรมสารีริกธาตุเพื่อเผยแพร่แจกเป็นอนุสรณ์และเป็นธรรมทาน ข้าพเจ้าจึงรีบเดินทางไปหาข้อมูลพร้อมทั้งรายละเอียดต่างๆ ที่วัดป่าศรีคุณารามก็ได้รับความเมตตาจากท่านพระอาจารย์ประจักษ์ภูริปัญโย ซึ่งท่านได้รับการแต่งตั้งเป็นเจ้าอาวาสวัดป่าศรีคุณารามในปัจจุบัน พระอาจารย์ประจักษ์ท่านได้เอื้อเฟื้ออนุเคราะห์ ได้นำรายละเอียดต่างๆพร้อมทั้งชีวประวัติของหลวงปู่บุญเกิดยุตตธโม และรายละเอียดพระบรมสารีริกธาตุต่างๆมาให้ข้าพเจ้าได้อ่าน ข้าพเจ้านามเกรียงไกรพิพัฒน์กิจสารขอน้อมนมัสการกราบขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่ง ที่ท่านได้เมตตาในครั้งนี้ และขอกราบขอบพระคุณคุณพ่อประสิทธิ์พรหมสอน ท่านได้เป็นผู้รวบรวมประวัติวัดป่าศรีคุณาราม ได้เมตตามอบหนังสือประวัติมาให้หนึ่งเล่ม พร้อมทั้งยังได้ให้สัมภาษณ์ในรายละเอียดต่างๆเพิ่มเติม ซึ่งนับเป็นคุณประโยชน์อย่างยิ่งในครั้งนี้ขอกุศลผลแห่งอานิสงส์ที่ข้าพเจ้าได้จัดทำในครั้งนี้บุญบารมีที่บังเกิดข้าพเจ้าขออุทิศเทิดถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและขออุทิศถวายแด่ท่านพระครูวิสุทธิธรรมสุนทรหลวงปู่บุญเกิดยุตตธโมและท่านหลวงพ่ออุทัยธรรมวโรพร้อมทั้งพระอาจารย์ประจักษ์ภูริปัญโยและคุณพ่อประสิทธิ์พรหมสอน หากมีสิ่งหนึ่งประการใดที่ขาดตกบกพร่อง หรือผิดพลาดพลั้งไปข้าพเจ้าขอกราบขออภัยมาณที่นี้ขอบารมีความเจริญสุขความเจริญศรีจงมีแด่ทุกท่านที่ได้ชมดีวิทัศน์ชุดนี้ ไหว้หลวงปู่บุญเกิดเทิดคุณท่าน ก้มกราบกรานยุตธรรมโมสร้างสรรค์ วัดป่าศรีคุณารามงามอัศจรรย์ ขออภิวันหลวงปู่ผู้ปราณี นามเกรียงไกรได้จะทำวีดิทัศน์ น้อมนมัสการวอนคุณพระศรี กราบหลวงปู่บุญเกิดเลิศอารี เมตตาชี ปัญญาสร้าง ธรรมทาน ไหว้พระอาจารย์ประจักษ์ภูริปัญโย ด้วยมโนจิตตั้งมั่นอธิษฐาน เทิดพระคุณในคุณพระอุปชาจารย์ ปณิธานสารต่อ ก่อบารมี พระมหาเจดีย์ใหญ่ ใช้ไลหรู เทิดบรมครูองค์พระพุทธ ชินสี อัญเชิญปฐมบรมพระธาตุพระสารี น้อมเกสีสิโรราชกราบบังคม ไหว้พระธาตุพระอรหันต์สำคัญหลาย มีมากมายได้สกา วันทาสม พระปัจเจกพุทธเจ้าเฝ้าชื่นชม เอกบรมมหาเจดีย์ศรีคุณา มหัศจรรย์พระจักษุ ธาตุเพลิดแพร้ว รัศมีแววบรรเจิดเลิศมหา มีหนึ่งเดียวล้ำเลิศเทิดอภิวา ทั่วโลกาต่างตะลึง ทึ่งบารมี พระมหาเจดีย์ใหญ่ ไทยเขตแคว้นณดินแดนกู่แก้วจรัส วัดป่าศรี คุณารามงามหรู คู่ธานี อุดรชี้คือสถานโบราณเอ่ย จากข้อมูลที่ได้สัมภาษณ์คุณลุงประสิทธิ์พรหมสอนอายุเจ็ดสิบเจ็ดปีบ้านเลขที่เก้าสิบหมู่ที่ห้าตำบลบ้านจีดอำเภอกู่แก้วจังหวัดอุดรธานี ซึ่งเป็นโยมอุปถากของวัดป่าศรีคุณารามมาแต่ดั้งเดิมเป็นคนเก่าแก่ของพื้นที่บ้านจีด และยังเป็นผู้รวบรวมจัดทำหนังสือประวัติของวัดป่าศรีคุณาราม ได้เล่าให้ฟังว่า เมื่อประมาณปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ณ ดินแดนทางทิศใต้ของบ้านจีด ซึ่งเป็นป่าดงทึบกว้างใหญ่ เต็มไปด้วยสัตว์ร้ายต่างๆอาทิเสือโคร่งเสือเหลืองเสือดาวเป็นต้น มีงูพิษต่างๆมากมายในบริเวณดังกล่าว ชาวบ้านไม่กล้าที่จะไปล่าสัตว์หรือทำร้ายสัตว์ในบริเวณนั้น อีกทั้งยังมีหินรูปร่างลักษณะปลาฝา หรือตะภาพน้ำชาวบ้านเชื่อว่าต้องเป็นสถานที่อาถรรพ์ ใครไปทำร้ายสัตว์ในบริเวณนั้น ก็จำต้องมีอันเป็นไปต่างๆนานา บางรายก็เสียชีวิต เคยมีญาติทางฝ่ายแม่ของคุณลุงประสิทธิ์ ได้เคยพบเห็นงูใหญ่ได้ชูคอขึ้น สูงกว่าศีรษะประมาณหนึ่งเมตร งูนั้นก็ได้เลื้อยข้ามทางลำตัวยาวมาก คาดคะเนไม่ต่ำกว่าสามวา จึงคิดว่าต้องเป็นงูเจ้าป่าเจ้าดง ทำให้ชาวบ้านต่างมีความคิดว่า สถานที่ดงหินปลาฝานั้น ต้องมีสิ่งของสำคัญ เป็นสิ่งของโบราณฝังอยู่ เทวดาจึงได้อารักษ์หวงแหนเฝ้าไว้เพื่อมิให้ผู้คนเข้าไปทำลายป่าในบริเวณนั้น ในกาลต่อมาข่าวก็ได้เลื่องลือไปทั่วสารทิศ ทำให้มีผู้มีวิชาอาคม ได้เข้าไปทำพิธีบวงสรวงและขุดเอาสิ่งของมีค่าที่อยู่ในปลาฝานั้นไป แต่นั้นมาชาวบ้านก็จึงได้พากันเข้าไปทำมาหากิน โดยการทำไร่ทำสวน ในบริเวณดังกล่าวได้ ต่อมาไม่นานหินปลาฝาก็หายไป คงเหลือไว้แต่แท่นหินปลาฝาเท่านั้น ที่มีลักษณะเป็นหินฐานทรงสี่เหลี่ยม ที่ถูกเจาะเป็นโพรงไว้ชาวบ้านเรียกว่า แท่นหินปลาฝา ต่อมาเมื่อราวปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ ทางคณะสงฆ์ก็ได้มีมติเปลี่ยนแปลงการปกครองของสงฆ์ออกเป็นสองคณะคือ คณะฝ่ายธรรมยุต และคณะมหานิกาย และท่านพระอาจารย์พระมหาวันดีสุวรรณโน ได้มาเป็นเจ้าอาวาสอยู่ที่วัดโพสี วัดนี้มีพระทั้งฝ่ายมหานิกายและฝ่ายธรรมยุต อาศัยอยู่ร่วมกัน ซึ่งทำให้เกิดมีปัญหา พระมหาวันดีจึงได้ปรึกษาชาวบ้าน เห็นสมควรที่จะหาสถานที่สร้างวัดเพื่อให้ฝ่ายธรรมยุต ประกอบสังฆกิจกรรมร่วมกัน โดยมีคุณพ่อตันปาทวาส และญาติโยมได้พากันปรึกษาร่วมกัน กับพระมหาวันดีตกลงเลือกเอาบริเวณเหล่าปลาฝา เป็นที่ตั้งวัดใหม่โดยตั้งเป็นสำนักสงฆ์ด้วยการสร้างศาลาและสะพานไม้ โดยพระมหาวันดีและชาวบ้านพากันเรียกสถานที่สำนักสงฆ์แห่งนี้ว่า วัดป่าสร้างกกสั้น ในราวปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ซึ่งบริเวณนั้นมีบ่อน้ำที่ชาวบ้านจีดกู่แก้วจะพากันมาตักน้ำบ่อนี้ไปใช้ดื่มกินกันในสมัยก่อน และยังมีต้นไม้อยู่ใกล้บ่อต้นหนึ่ง ซึ่งชาวบ้านเรียกว่า ต้นหมากสั้น จึงกลายเป็นชื่อที่มาของบ่อน้ำนี้ว่าบ่อน้ำสร้างกกสั้น บ่อน้ำนี้ปัจจุบันได้ถูกถมไปแล้วเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า กลายเป็นสถานที่ตั้งป้อมยามตำรวจหรือศูนย์บริการวิสุทธิธรรมสุนทร ในช่วงปีพุทธศักราช สองพันสี่ ร้อยเก้าสิบเจ็ด มีหลวงปู่รูปหนึ่งทราบชื่อในเวลาต่อมาว่า หลวงปู่เบ้า ก็ได้จาริกธุดงค์มากับสามเณรเง่าหนึ่งรูป พร้อมทั้งศิษย์ติดตามที่ชื่อนายมูลศรีมูลมาศหนึ่งคน ได้มาพักจำพรรษาที่ศาลาหกเหลี่ยมใต้ต้นแหนใหญ่ หลวงปู่เบ้า เป็นคนจังหวัดศรีสะเกษ ชาวบ้านจีดกู่แก้ว พากันเรียกท่านว่าหลวงปู่หมากกะหิ่ง เพราะท่านจะมีกระดิ่งผูกที่ปลายไม้เท้าของท่าน โดยท่านได้ให้เหตุผลว่า เมื่อเวลาที่ต้องการจะเรียกใช้เณร ท่านก็จะใช้วิธีเขย่ากระหิ่ง เณรก็จะมาพบทันที พระมหาวันดีได้ทราบข่าวก็จึงได้ส่งเณรมาอยู่ร่วมกับหลวงปู่เบ้า อีกสี่รูป เนื่องจากมีเณรมาพักหลายรูป ชาวบ้านจึงได้สร้างกุฏิขึ้นอีกสองหลังเพื่อให้สามเณรได้พัก พอออกพรรษาหลวงปู่เบ้าก็ได้เดินทางไปอยู่ที่อำเภอสว่างแดนดิน ชาวบ้านจีดก็จึงได้นิมนต์หลวงปู่เป เพื่อมาพักจำพรรษาแต่อยู่ได้ไม่นานเพราะชาวบ้านลูกศิษย์ทางอำเภอสว่างแดนดิน ได้พากันมานิมนต์ท่านกลับไปยังดินแดนเดิม ในช่วงปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ท่านพระมหาวันดีก็ได้ไปขอพระจากท่านพระครูประภัสสรศิรคุณ ท่านประภัสโรท่านเป็นพระครูอุปัชฌาย์ ของคุณลุงประสิทธิ์พรหมสอน ผู้ได้ให้สัมภาษณ์ประวัติ ท่านพระครูประภัสสรศิรคุณ ก็จึงได้มีคำสั่งให้พระอาจารย์พิมพ์ประภากโร จากวัดอัมพวันบ้านม่วงมาพักจำพรรษา พระอาจารย์พิมพ์ประภากโรก็ได้มาพักจำพรรษาอยู่ถึงสองพรรษา จึงได้เดินทางกลับไปอยู่วัดอัมพวันบ้านม่วงตามเดิม ต่อมาวัดป่าสร้างกกสั้น ก็จึงได้เปลี่ยนชื่อเป็นวัดป่าศรีคุณรัตนาราม โดยท่านสมเด็จพระมหาวีระวงศ์อ้วนติโส เจ้าอาวาสวัดบรมนิวาสกรุงเทพมหานคร ท่านได้เมตตาตั้งชื่อวัดให้ กับพระมหาวันดี โดยการประสานงานจากท่านพระอาจารย์ประสาน ในการเดินทางครั้งนั้น พระมหาวันดีก็ได้ชวนให้คุณลุงประสิทธิ์ร่วมเดินทางไปด้วย โดยได้พักอยู่ที่วัดบรมนิวาสประมาณสิบวัน จึงได้เดินทางกลับบ้านจีดกู่แก้ว เมื่อมาถึงวัดหลังจากฉันจังหันแล้ว พระมหาวันดีจึงได้สั่งให้คุณลุงประสิทธิ์ หาช่างมาเขียนป้ายชื่อวัดใหม่ว่า วัดป่าศรีคุณรัตนาราม ครั้นพอปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย คุณพ่อของคุณลุงประสิทธิ์ชื่อว่าคุณพ่อพรหมาพรหมสอน ก็ได้เดินทางไปเยี่ยมลูกหลานหมู่บ้านยาง ได้เห็นพระธรรมยุทธรูปหนึ่ง ได้เดินทางมาเยี่ยมอาการป่วยของโยมพ่อของท่าน เมื่อเห็นดังนั้น คุณพ่อพรหมาพรหมสอน จึงได้มาแจ้งข่าวให้ชาวบ้านจีดกู่แก้วได้รับทราบ และต่างก็ได้ร่วมเดินทางไปกราบอ้อนวอนให้พระรูปนั้น มาพักจำพรรษาที่วัดป่าศรีคุณรัตนาราม พระธรรมยุทธรูปนั้นมีชื่อว่าพระอาจารย์บุญเกิดยุตตธโม ท่านจึงได้ตัดสินใจมาพักจำพรรษานับแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย เป็นต้นมาจนถึงปัจจุบัน อัตชีวประวัติของท่านพระครูวิสุทธิธรรมสุนทร หรือหลวงปู่บุญเกิดยุตตธโม โดยย่อมีดังนี้ ชาติภูมิท่านเกิดในสกุลอันทเกต บิดาชื่อว่านายชมอันทเกต มารดาชื่อนางนาคอันทเกต ท่านเกิดที่บ้านบัวบาน ตำบลเชียงยืน อำเภอกันทรวิชัย จังหวัดมหาสารคาม ซึ่งตำบลเชียงยืนปัจจุบันได้กลายเป็นอำเภอเชียงยืน ท่านเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ตรงกับวันศุกร์ขึ้นสิบค่ำเดือนอ้ายปีมะโรงสำริดศก จุลศักราช หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ อธิกมาส บิดามารดาได้ตั้งชื่อว่า เด็กชายบุญเกิดอันทเกต มีพี่น้องกี่คนในประวัติไม่ได้กล่าวไว้ เด็กชายบุญเกิดได้ช่วยเหลือบิดามารดากระทั่งราวปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด ได้โตเป็นหนุ่มใหญ่อายุได้ สิบแปด ปี ท่านจึงได้บรรพชาเป็นสามเณร ณที่วัดศรีจันทร์ ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น โดยมีอดีตท่านพระครูพิสารสารคุณเป็นพระอุปัชฌาย์ ซึ่งท่านพระครูต่อมาท่านได้รับการแต่งตั้งเป็นพระราชพิสารสุธี หรือหลวงปู่อินทิระเสวีเจ้าคณะจังหวัดขอนแก่น พระอาจารย์ทองสาทิตภาโสเป็นอาจารย์ ครั้งเมื่อบรรพชาเป็นสามเณรแล้ว สามเณรบุญเกิดก็ได้ไปอยู่กับพระอาจารย์ที่วัดเทพนิมิตรบ้านบัวบานตำบลเชียงยืนในสมัยนั้น ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า สามเณรบุญเกิดสอบนักธรรมชั้นตรีได้ ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ สอบนักธรรมชั้นโทได้ที่สำนักวัดศรีจันทร์อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด ท่านได้ท่องจำพระปาติโมกข์ได้อย่างแม่นยำ ต่อมาเมื่อวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด ตรงกับวันพุธแรมสี่ค่ำเดือน สิบเอ็ด ปีชวดจุลศักราช หนึ่งพันสามร้อยสิบ ได้ทำการอุปสมบทเป็นภิกษุณพัทธสีมาวัดศรีจันทร์ ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น โดยมีท่านพระครูพิสารสารคุณ ซึ่งภายหลังได้รับการแต่งตั้งเป็นพระราชพิสารสุธีหรือหลวงปู่อินทิระเสวีเจ้าคณะจังหวัดขอนแก่นเป็นพระอุปัชฌาย์ พระมหาจันทร์เป็นพระกรรมวาจาจารย์ ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง ถึง สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม พรรษาที่หนึ่งและพรรษาที่สอง ท่านได้จำพรรษาอยู่ที่วัดเทพนิมิตรบ้านบัวบานซึ่งเป็นภูมิลำเนาถิ่นกำเนิดของท่าน ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ พรรษาที่สาม ท่านก็ได้ไปจำพรรษาที่วัดบ้านใหม่สำโรงอำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมา ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า พรรษาที่สี่ ท่านได้ไปจำพรรษาที่วัดเขาหนองชิม